สวัสดีค่ะ หน้าปังขอฟังเสียง
หน้าปังขอฟังเสียง ตอนยำคนหน้าปัง 2020 ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้คนหน้าปังในคลิปด้วยนะจ๊ะ คลิกคลิก
สวัสดีค่ะ น้องว่างไหมคะ พี่ขอเวลา 5 นาที ว่างเนาะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อกิฟค่ะ
น้องกิฟต์
อายุเท่าไหร่ครับ
อายุ15 ปีค่ะ
จะ15ทั้งนั้นเลย
แต่เด็กสมัยนี้เขาหน้าสวยนะ หน้าปังน่ารัก พูดอะไรก็ได้แบบหนึ่งประโยค
ชื่อกิฟณัฐลินนะคะ เป็นคนที่สวยสุดค่ะ สวยสุดในกลุ่ม
ชื่อว่าเพราะ
พอเพียน
โอเค หน้าปังขอฟังเสียง
เธออยู่ตรงนั้นเหนื่อยไหมเรื่องหัวใจ ตรงนั้นมีใครดูแลเธอหรือเปล่าทำได้เท่าฉันหรือเปล่า ส่วนคนอย่างฉันก็เหงามันเรื่อยไป ยังใช้เวลาเยียวยาเธอทุกสิ่ง มันยากจริงๆ อย่าลืมใจฉันมันกลับจำ
เหนื่อยไหมคะเต้
ถ่ายปิดหรือได้ปะแล้วกูยอมแพ้
ไม่ได้
กิฟณัฐลินค่ะ GIFTNUTTAIN ค่ะ
ฝากติดตามน้องกิฟด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ นี่เรียนอยู่คณะอะไรคะ
วิศวะค่ะ
แล้วน้องอะคะ
เหมือนกัน
มึงถามให้ตรงไมค์หน่อยนะ กูไม่จอดนี่มึงถามคนนี้พอกูจอดนี่มึงมาถามอีกคนหนึ่ง
ถึงช็อปผมจะเปื้อนฝุ่นนะครับ แต่ผมก็กอดอุ่นนะครับ
เฮ้ย จริงหรือเปล่าน้องไบร์ทเดี๋ยว
ไม่กล้าไง
โอเคขอบคุณครับ
พี่เจ จุนว่าวิวอะร้องเพราะ
แล้วยังไงครับ
น้องไบร์ทก็เพราะค่ะ
เพราะว่าอะไรครับ
เพราะน้องน่ารักอ่ะ
งั้นผมว่าไบร์ทเพี้ยนวิวเพราะ
พี่เจว่าไงคะ
น้องวิวเพราะครับไบร์ทเพี้ยน
โอ้ยไปพี่เจ
แล้วยังไงครับแล้วยังไงครับ
ไบร์ทก็เพราะค่ะ
เพราะว่าอะไรครับ
เพราะน้องน่ารักอ่ะ
ฉันจะมีแต่เธอในใจเสมอเสมอ
เหินด้วยเหินด้วย
ความทรงจำดีๆยังคงเหมือนเดิม อย่างน้อยได้รู้ว่ารักเธอมาแค่ไหน
ขอเขินกว่านี้อีกไบร์ทเขินกว่านี้
ฉันไม่เคยเลยฉันไม่เคยเลยไม่เคยเสียใจ ที่ได้รักเธอ
ต้องถามก่อนว่าคุณเสียใจไหมครับ
เสียใจมาก
ไม่ซึ้งเลยเหรอพี่
ไม่ซึ้งเลยค่ะเอาเป็นว่าน้องไบร์ทเป็นนักร้องเสียงเพี้ยนนะคะก่อนจากกันไปอยากให้น้องๆทั้งสองคนเปิดวาร์ป IG หน่อยค่ะน้องวิวก่อนเลย
สวนดูไมค์ด้วยดูไมค์ด้วย
B.THANAPON ครับ
โอเค JUNE
ไม่
T E E
เราเงียบๆไว้
โอเค
ผมพอ
ได้ค่ะเนี่ยเล่นเดี๋ยวพี่เล่นกลับมาสวัสดีค่ะพี่แหลมเป็นไงบ้างคะช่วงนี้
ตื่นมาคอเคล็ดนะคืนนอนตกหมอน ก็เกี่ยวไหมไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวค่ะ
ก็สบายดี
พวกหนูมาจากรายการหน้าปังขอฟังเสียงค่ะเรากำลังตามหาคนหน้าปังค่ะแล้วอยากจะรู้ว่าเขาร้องเพลงเพราะหรือร้องเพลงเพี้ยนหนูขอทายเลยว่าเพี้ยน
อ้าวกินนะ
กูกินเอง ถ้าพร้อมแล้วหน้าปังขอฟังเสียง
ฤดูกาลกำลังจะพันผ่านฤดูกาลกำลังจะพันผ่าน พัดพายุที่มีออกไป ที่ฉันจะทำต่อไปจากนี้ คือฉันจะฟื้นแรงลมที่มี ลอยต้องเจ็บเท่าไร Come on จะขอรอเธอกลับมา จะทำให้ฉันฝันไปมากมาย จะยังยืนยันขอรอต่อไป เกิดมาได้รักใคร ก็คงต้องทำทุกอย่างเพื่อเขาไม่จากกันไป นี่ของวง25นะฮะ
คุณหน้าวงเนี้ย
คุณครับวงนี้
ผมว่าจูนเตรียมเพลงมาร้องให้พี่แหลมหรือเปล่า
หนูเหรอ
หนูเหรอ
ไม่มีขอบคุณพี่แหลมมากขอบคุณค่ะ
หวังว่าผมจะผ่านเข้ารอบนะฮะ
ได้ครับ ครับผม
ขอบคุณ
ให้ผมด้วยนะฮะ
ครับผม
ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้คนหน้าปังในคลิปด้วยนะจ๊ะคลิกคลิก
พี่ค่ะสวัสดีค่ะ พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อพลอยค่ะ
พี่พลอยอยากให้พูดอะไรก็ได้สักหนึ่งประโยค
ร้อนไหมคะ
ทำไมครับ
เป็นแฟนให้เอาไหม
ช่วงนี้ว่างๆอยู่ด้วย
ผมว่าเพราะครับ
ถือว่าเพราะพร้อมนะคะโอเคถ้าพร้อมแล้วหน้าปังขอฟังเสียง
ร้อนไหมคะ
ทำไมครับ
เป็นแฟนให้เอาไหม
One.
เสียงอะไรของฉันที่ดังในใจในใจเสียงอะไรของฉันที่ดังในใจในใจไม่เคยมีใครมีใครต้องการจะฟังอยู่ตรงนี้ ในใจไว้วัน เสียงอะไรของฉันนั้นรอมานานมานานเพราะเพียงมีใครมองกันแม้มันจะดูเลือนลางเหลือเกิน ก็ได้แต่หวัง ว่ามีสักวัน
ไม่พอได้ไง
เพราะมากเสียงพี่พลอยมีเสน่ห์มากเลยอ่ะ
เพลงพี่เขา
ฮะ
เพลงพี่เขา
จริงๆพี่เคยเป็นนักร้องอ่ะ
ใช่เพลงพี่เขา
ไม่รู้
จำได้ผมจำได้
ได้ยินเสียงของฉันไหม เสียงที่ดังข้างในมันรำร้อง
ค่ะ IG นะคะพลอยจีราชยา .j ค่ะยังไงก็ฝากกด follow กันนะคะ
โอเคขอบคุณมากมากค่ะพี่พลอย มีคน request มานะคะว่าอยากให้พี่คนนี้เขาร้องเพลงเอาเต้หาย ดังนั้นนะคะเราจะไปนั่งรอเขาที่โต๊ะ มาแล้วมาแล้วทุกคนมา นั่งเดินหนีด้วย สวัสดีค่ะนี่โต๊ะพี่ใช่ไหมคะ มานี่หน่อยค่ะมานี่หน่อย
ชื่อยิวค่ะเป็น Creative Content
เต้ว่าไง
ให้ตอบก่อน
ว่าพี่ร้องเพี้ยนละกัน
ผมว่าพี่ร้องเพราะครับ
พี่พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วหน้าปังขอฟังเสียง นั่งเดินหนีด้วย
ชื่อยิวค่ะเป็น Creative Content
ร้องเพี้ยนละกัน
ร้องเพราะครับ
ไม่รักไม่ต้องมาแคป ไม่รักไม่ต้องมาแคป
ไม่รักไม่ต้อง
อ้าว ยังไม่เริ่มเลยเหรอ เริ่มยังไม่รักไม่ต้องมาโทรมาถามสบายดีไหมเพราะเสียงเดิมๆของเธอมันทำให้ยิ่งปวดใจ
ปวดสุด
ๆสักที ร้อยจบ
ถ้าไม่รักก็ปล่อย กันไป
ปล่อยไม่เหอะตอนเนี้ย ปล่อยไม่เหอะ คุณคือนักร้องเสียง
เพี้ยนครับ
เปิดวาร์ป IG เลยค่ะขายของตัวเองหน่อย
ค่ะอลิสลา arisara_yy
อ้าวฝากร้านร้านอะไรร้านอะไร
ร้านเสื้อผ้าค่ะ ติยะแบรนด์ค่ะนี่ค่ะเสื้อ
ทุกคนไปอุดหนุนกันได้นะจ๊ะนี่ แต่การเสียงเพราะหรือเปล่าอ่ะ
เฮ้ยเขาขอมุกไว้ก่อนแล้วกัน
เกมมาเล่น ถ้าจูนทายถูก เดี๋ยวให้กันกินน้ำมะนาว แต่ถ้าจูนทายผิด จูนกินน้ำมะนาว
ชิบหาย
อ่ะงั้นให้ลองทายว่ากัน ร้องเพราะหรือร้อง
ไอ้เหี้ย
โดนมาถึงก็โดนเลย
ทายเลยฮะ
ผมว่าเพราะ
เฮ้ยโหพี่ขอบคุณครับ
เพราะ อีกันดีๆ การพร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วหน้าปังขอฟังเสียงกันครับ
One two three รักเธอ เสมอ
เฮ้ยพอ
รักเธอ เหมือนแต่ก่อนเป็นมาเสมอ เพราะว่าฉัน นั้นรัก
โอเคไหมเนี้ยโอเคแล้วพอกับอีเต้คือจบเดี๋ยวอีเต้ก็คือ
จริงเหรอเต้ร้องเพลงไม่พอเหรอจริงเหรอ
เฮียเลยเฮียเลย ด้วยความที่จุนไทยถูกนะคะเงานี้จุนขอรับน้องด้วยการให้การดื่มน้ำมะนาว
โอเคไป
โอ้ยมันกินหมดเลยอ่ะ
ไปพี่เจ
อันนี้ครับเราเจอเหยื่อแล้วนะครับ
ไปค่ะ
ขอโทษนะครับ มาจากรายการหน้าปังขอฟังเสียงครับ ขอเวลาสัก5 นาทีได้ไหมครับพอดีจะหาคนที่แบบหน้าปังๆมาครับ
อ๋อค่ะ
ขอบคุณครับ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อปาล์มค่ะ
ปามาทำอะไรที่นี่เอ่ยวันนี้
มารอเพื่อนแสดงความยินดีกับพี่บัณฑิต
มาแสดงยินดี
อยากฟังปาล์มพูดสักประโยค
หนึ่งประโยค
เอาเป็นเสียงเอ่อแทนได้ไหม
เออก็ได้
ให้กล้องฟังหน่อยครับ
พอได้
มึงกูทายว่าเพราะหรือเพี้ยนนี่ เอาขอทายว่าเพราะละกัน เพราะ
เพราะครับ
ให้ปาล์มขึ้นเลยได้ปะ พี่ขึ้นเลยก็ได้พี่ขึ้นเลยได้
โอเค
ว่าอันนี้ขึ้นเลยก็ จะได้แบบเล่นไปเลย
อีกสักครั้ง
โอเคมา
อีกสักครั้ง
ขึ้นเลย
อีกสักครั้ง อีกสักครั้ง ฉันอยากจะฟังเสียงของเธอ ยังคิดถึงเสมอไม่รู้ว่าเธอไปอยู่ที่ไหนคำอธิษฐานด้วยน้ำตา ก็ไม่รู้จะได้ยินบ้างไหม เฝ้ารออยู่ทุกนาที ให้เธอคนนี้คนเดิมกลับมา
ปาล์มร้องเพราะมาก
เฮ้ยแต่นางร้องเพราะมากเลยนะ
ปามี่พิงแพนนะคะ PALMYPINKPAN ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับวันนี้ขอบคุณปาล์มมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พอจะมีเวลาสัก5 นาทีไหมคะ
ได้ค่ะ
จูนกับเต้มาจากรายการหน้าปังขอฟังเสียง ขอเห็นใบหน้าได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
โอ้ยน่ารักนี่อยู่ปีไหนคะเนี่ย
ปีหนึ่งค่ะ
น้องอยู่ปีหนึ่งใสๆเลยครับ
กูเจ็บละ
โอเคชื่ออะไรคะ
ไฮค่ะ
ได้ว่าไง
พร้อมกันไหม
โอเค
มีความรู้สึกว่า 1 2 3เพราะ
เขียน
มีความรู้สึกว่าเพราะอะ
เออ
ถ้าพร้อมแล้วหน้าปังขอฟังเสียง
ชื่อไฮค่ะ อยู่คณะมนุษย์ปีหนึ่งค่ะ
พร้อมกันไหม
โอเค
มีความรู้สึกว่า 1 2 3เพราะ
เขียน
มีความรู้สึกว่าเพราะอะ
เออ
ความรักความรักมีแต่ความสุขใจ ไม่ว่าสิ่งไหนเข้ากันหมดทุกอย่าง
ตั้งตัวไม่ทัน
ขอให้ความรักเขาและเธอไม่มีจืดจางมีเขาเคียงข้างไม่มีความทุกข์ใด
เดี๋ยวนะ ตอนเนี้ยขอให้หนูอ่ะกลับไปเรียนเถอะลูก
เมื่อกี้ช็อกนะน้องบอกถามขึ้นยังไง พอจูนบอกขอน้องให้
เปิดวาร์ป IG นะคะ
HRYKTH ค่ะ ไปพอกัน
สมองมือจำอยู่ละตอนเนี้ยแบบใช่หรือเปล่า
ไม่ได้ใช้สมองมาแล้วจ
ใช่อะไร เอ๊ะ
ำไม่ต้องออนนะครับ
โอเค วันนี้ขอบคุณน้องไฮมากๆ ขอบคุณค่ะ นี่ไงนี่ไงเจ๊เจ๊เสื้อขาวเสื้อคู่เจอคนใส่เสื้อคู่แล้วค่ะวันนี้
เกงคู่กูด้วย
พี่ขาวสวัสดีค่ะ จะมีเวลาสัก5 นาทีไหมคะ
อันนี้ให้ผมทำอะไรครับ
ร้องเพลง
ร้องเพลง
ใช่ คือเราสามคนมาจากรายการหน้าปังขอฟังเสียง เรากำลังตามหาคนหน้าปังแล้วอยากจะรู้ว่าเขาร้องเพลงเพราะหรือร้องเพลงเพี้ยน
ได้ครับ
โอเค ชื่ออะไรคะ
ชื่อแพทริกครับผม
แพทริก
เสียงเต็มเสียงแน่นผมว่าเพราะครับ
จะว่าเพราะถ้าพร้อมแล้ว หน้าปังขอฟังเสียง
One two three
ทำไมเป็นลมที่แผ่วเบาทำไมเป็นลมที่แผ่วเบาจึงทำให้เหน็บหนาวทำไมเป็นฟ้าที่ว่างเปล่าจึงทำให้มีน้ำตา ทำไมมันช่างเปราะบางเหลือเกินแต่ยังเกินจะเข้าใจ
แพทริกอนันดาทุกโซเชียลเลยครับผม Facebook IG นะครับ ติดตามมาได้ครับผม
โอเคยังไงวันนี้ขอบคุณพี่แพทมาก ขอบคุณค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อจูเนียร์นะคะ
พี่จูเนียร์
1 2 3
เขียน
เอาดี เอาดี
พร้อมนะคะพี่จูเนียร์
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วหน้าปังขอฟังเสียง
เป็นแฟนเราไม่ต้องเปย์แค่ทุ่มเทและใส่ใจ
โอ้ย
1 2 3
เขียน
ตั้งแต่ครั้งนั้นที่เธอไม่อยู่ตั้งแต่ครั้งนั้นที่เธอไม่อยู่ ชีวิตดูเปลี่ยนไป ยังอ้างว้างยังเสียใจ เหลือไปแต่ความเงียบเหงา ยังคิดถึง วันที่ผ่านวันที่มีแต่เรา คิดถึงเธอทุกทีที่อยู่คนเดียว
สุดปัง
เพราะมากแบบมาก
คุณคือนักร้องเสียงเพราะค่ะ
IG นะคะก็พิมพ์ไปว่า Judy Vocal ค่ะ ใช่ก็ JUDYVOCAL
สรุปว่าไงจูนใครแพ้จ๊ะ
จูนแพ้ค่ะวันนี้ ขอของรางวัลสำหรับผู้ชนะด้วยค่ะ โอ๊ย โอ๊ย
ใครชนะพี่ให้ Apple Watch Apple Watch
ฮะฮะ
Apple Watch อย่างนั้นก็มี Apple กิน
สำหรับ EP นี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง WorkpointTODAY Play ด้วยนะ และพบกันใหม่ปีหน้า สวัสดีปีใหม่ หน้าปังขอฟังเสียง